ขนาดนี้ที่ผู้ค้าเนี่ยติดต่อมาเราก็จะให้สิทธิ์กับลูกศิษย์ก่อน
ครับ ไปลองแนะนำครับ
ค่ะรายการแรกก็คือเกษตรไทยไอดอล
ครับผม
ตอนกุ้งก้ามแดงนะคะของทางช่อง 9กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้
ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
แค่กุ้งก็คุ้มแล้วค่ะ
<laughs>
ที่ลงเดินกับไซส์1 นิ้วเนี่ยค่ะก็จะมี
ครับ นี่ก็ลงมาแล้วด้วยนะครับตัวที่ตะกี้เห็น
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้อดัมตีสิบกับลุงตุ้ย NOKSPORT ครับอยู่ที่ฟาร์มสวนสุขครับเพราะว่าอาจารย์ก้อยจะมีข่าวมาฝากเกี่ยวกับเรื่องกุ้งก้ามแดงครับเป็นเรื่องของการอบรมกุ้งก้ามแดงครั้งที่ 2ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ คือในการอบรมครั้งนี้เนี่ย
งานนี้
เราจะมีบอกรายละเอียดเพิ่มขึ้นในการเลี้ยงกุ้งโกดด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้ผลการตอบรับมาอย่างดีว่า
ครับผม
ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยชอบแล้วก็จะขอเข้าซ้ำก็มี
ครับผม
ค่ะเพราะนั้นในครั้งนี้ที่เราจะมีการเปิดอบรมเนี่ย
ครับ
เราจะให้รายละเอียดตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจากคุณเลี้ยงกุ้งไม่เป็นเลย
ครับผม
นะคะว่าคุณจะต้องใส่น้ำยังไงจะต้องดูแลกุ้งยังไง
ครับผม
นะคะจากผู้มีประสบการณ์แล้วก็เช่นกันบางท่านเลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
มีเกิดปัญหาอะไรมากมายเลย
ครับ
เราก็จะมี คำตอบให้กับท่าน
ครับ
นะคะแล้วก็จะได้พบกุ้งเนื้อตัวใหญ่ๆ
ครับ
นะคะว่ากุ้งที่เรานำมาให้ชิมเนี่ยมันเหม็นกลิ่นดินไหม
ครับ
แล้วทำไมเลี้ยงได้ตัวโต เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตาม
ครับ
ในสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนำกุ้งตัวโตมาให้กินหรือชิมกันเราจะนำมาให้ชิมเลย
ครับ ครับผม คือผู้อบรมทุกท่าน
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ชิมหลังจากที่ได้เรียนรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอย่างถูกวิธี
ใช่ค่ะ
คนที่ไม่มี ความรู้ก็จะได้รู้คนที่มีประสบการณ์มาแล้วอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จก็จะมีช่องทางทางการตลาดที่จะชี้ช่องรวยให้กับผู้เข้าอบรมด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยปัญหาหรือคำถามที่เกิดกับผู้อบรมเนี่ยหรือว่า
ครับ
คนที่นำกุ้งไปเลี้ยงเนี่ยไม่รู้จะไปถามใคร
ครับ
ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้แต่อาจารย์ก้อยเนี่ยสามารถตอบได้เพราะว่าเลี้ยงจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ตอนนี้คือทุกปัญหาเนี่ยแทบจะเจอมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับประสบการณ์กว่า 2-3 ปีที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องกุ้งด้วยตัวเองมาตลอดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้กุ้งก้ามแดง
ค่ะ
ฟาร์มสวนสุขซึ่ง
ค่ะ
วันที่ 21 พฤษภาคมจะมีการอบรมเกิดขึ้นที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผู้ที่อบรมเนี่ยจะได้มาชิมรสชาติของกุ้งก้ามแดงตัวใหญ่ๆซึ่งหากินที่ไหนไม่ได้แน่นอน
ค่ะในวันอบรมน่ะเราก็จะมี อาหารว่างให้2มื้อให้2 เบรกนะคะแล้วก็จะมีอาหารกลางวัน1มื้อ
ครับผม ครับ
พร้อมทั้งรับประทานกุ้งชิมกุ้งนะคะของกุ้งก้ามแดงตัวใหญ่ๆ
ครับผม เริ่มตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
นะคะ ตั้งแต่ 8.00 น.
ครับผม
นะคะมา ลงชื่อ
ครับ
เข้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรมารายงานตัว
ครับ
แล้วก็เลิกประมาณ 16 นาฬิกา
ครับผม1 วันเต็มๆเลย
นะ ใช่ค่ะ1วันเต็มๆ
ในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมครับวันนี้ครับคนรักกุ้งทั่วประเทศแล้วสนใจกุ้งก้ามแดงห้ามพลาดเด็ดขาดครับส่วนรายละเอียด ครับคุณผู้ชมครับอดัมก็ได้อยู่กับพี่ที่เป็นผู้อบรมในครั้งแรกนะครับที่ฟาร์มสวนสุขครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามรายละเอียดแล้วก็มาสัมภาษณ์คุณพี่เขานิดนึงครับว่ามีความรู้สึกไงคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เต็มจิตบุญญาดิเรกค่ะ
พี่เข้ามาอบรมในครั้งแรกที่ฟาร์มสวนสุขกับอาจารย์ก้อยรู้สึกไงบ้างครับผม
ใช่ค่ะ ก็สนุกดีค่ะก็รอบแรกก็ได้ความรู้กลับไปเยอะแยะมากมายก็ว่าจากที่เราไม่รู้อะไรเลย
ครับ ครับ
ก็ได้ความรู้กลับไป ก็จากที่แบบว่าเลี้ยงกุ้งคือตอนแรกก็เปิด YouTube ดูว่าเลี้ยงกุ้งยังไงก็
ครับ
แล้วก็เปิดดูอาจารย์ก้อยตอนแรกดูแต่ว่าเกษตรกรไอดอลเห็นอาจารย์ก้อยก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราต้องดูนะเราต้องตาม
ครับผม อยากให้อาจารย์ก็เป็นไอดอลของเราด้วย
ก็ตามเพราะว่าเฮ้ยเขาอุตส่าห์ลาออกจากงานนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเอาลองดูซิอะไรเงี้ยก็ลองติดตามดูก็เลยแบบ
ครับผม ครับ
ก็มีวันหนึ่ง
ครับ
แกบอกว่าเปิดอบรม
ครับ
รีบกระโดดเช้ามา
จองเลย
ขอโทรเลยค่ะจองค่ะจอง
ครับ อ๋อ
เป็นนักเรียน
จองนี่อยากจะมาเรียนหรืออยากมาเจออาจารย์ก้อยครับเนี่ย
อยากเรียนค่ะ <laughs> อยากเรียนอยากเรียนอยากรู้ค่ะอยากรู้
ครับ เพราะว่าอาจารย์ก้อยเขามีหลายรายการมาสัมภาษณ์นะครับเป็นคนดังของวงการกุ้ง
ค่ะ อะ คือก็แบบไม่ ก็พอทราบอ่ะก็เลยบอกว่าอยากมาเห็นอยากมาดูด้วยสายตาตัวเองด้วยว่า
ครับ
ไปถึงไหนยังไงอะไรเพราะว่าเราก็อยากมาเห็นสถานที่อยากมาดูอะไรอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วอยากมาดูเคล็ดลับอยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม คือ ก่อนที่จะรู้จักอาจารย์ก้อยนี่คือทางพี่ได้เลี้ยงกุ้งมาก่อนหรือเปล่า
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงแต่ว่า
ไปซื้อตามแบบตลาด
ทั่วไป
สนามหลวงสองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้างกุ้งที่เราเลี้ยงตอนแรกที่ยังไม่มีความรู้เนี่ยครับ
ก็ตายมั่งได้มั่ง
ตาย ตายมากหรือตายมากครับ <laughs> ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามาดูกุ้งที่ถูกปรับพฤติกรรมครับให้เป็นเด็กดีนะครับพี่ก้อยใช่ไหมครับกุ้งเห็นว่าใน
ค่ะ
บ่อเนี่ยครับที่พักเป็นพักกุ้งไว้เนี่ยมีรวมกัน20ตัว
ได้ค่ะประมาณ20ตัวค่ะในบ่อหนึ่ง
และเป็นไซส์ใหญ่ๆนั้นเลย
ก็ประมาณ 7-8 นิ้วค่ะ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
ไซส์ 5-7 ตัวโลค่ะ
ครับนี่เราเห็นตั้งแต่การอบรมครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถูกปรับพฤติกรรมด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้เขาไม่มีตีกันเลย
ตั้งแต่นำมาเรามีเคล็ดลับนะคะ
อ๋อมีเคล็ดลับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรามีเคล็ดลับถ้าอยากรู้ต้องมาอบรม
เอาที่เขาบอกว่าปกติเนี่ยเวลาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเนี่ยต้องมีท่อหลบต้องมีที่บังไม่ให้มันเจอกันมากัดกันมันติดมันหักก้ามกันอันนี้เรามีวิธีแก้ไข
ใช่ค่ะเพราะว่าการนำกุ้งมาพักเนี่ยถ้าก้ามหักแม้แต่ก้ามเดียวกุ้งตัวนั้นนะเกิดความเสียหายเราขายไม่ได้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แต่ที่พักของเราเนี่ยเราพักรวมกันเลย20ตัวเนี่ย
ครับ
ก้ามไม่เคยหักแม้แต่ตัวเดียว
ครับ
และเขาอยู่กันเนี่ยเรียบร้อยมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีเคล็ดลับค่ะ
อันนี้ ตัวจริงนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ เล่นนะครับไม่ใช่ตัวปลอมในเคลื่อนไหวได้ครับแล้วเขาอยู่ในนี้ครับรวมกันเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขากลับไปที่เดิมนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะตักตัวอื่นให้ดูนะคะ
ได้เลยครับพี่ก้อยลองดูว่าเผื่อเขาไม่เชื่อกันว่าเอ๊ะมันรวมกันได้จริงหรือ อันนี้ก็ ให้เห็นกันเลยครับว่าจริงครับ
โอ้ตัวโตมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เราตักมาเสร็จนะครับมีแต่หัวกับก้ามครับไส้หายไปหมดไม่ใช่นะครับมีครบนะครับ ทั้งตัวยังอยู่กันครบนะครับ อวัยวะทุกส่วนไม่มีสึกหรอเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
อันนี้โดยประมาณนี้ขนาดเท่าไหร่พี่ก้อยอืม
5 ตัวโลอ่ะ7-8 นิ้วซึ่งเขาเลี้ยงกันไม่ได้นะ
แล้วนี้เราจะได้มากินกันป่ะครับลุงตุ้ย
เกษตรกรเนี่ยเลี้ยงได้ เนี่ยเกษตรกรของบ้านพี่ก้อยเนี่ยเลี้ยงได้
<laughs> ครับพี่ก้อยครับ
เนี่ย หนวดยาวดูแค่หนวดก่อน
นี่ครับฟุ้งฟิ้งนะครับหนวดยาวนะครับ
หนวดยาวทั้งสองข้างเท่ากันอุ้ย
นะครับ
หนวดยาวทั้งสองข้างเท่ากันแล้วก็ท้องขาวเนี่ยจะให้ดูเลยว่าท้องขาวมาก
โอ้ สะอาดมากนะครับอันนี้เลี้ยงจากบ่อดินแล้วนะอาจารย์นะ
จากบอดินเลยค่ะเนี่ยดูท้อง
แข็งแรงโอ้โห
โอ้โหนี่ตัวเบลอเลยเนี่ยเอ๊ะแล้วมันจะมี
8 นิ้วค่ะ
เราจะมีการประกวดกุ้งก้ามแดงเร็วๆนี้นะลุงตุ้ยนะเดี๋ยวเรายืมตัวไปประกวดหน่อย สมบูรณ์มากครับดูหนวดครับ
แค่กล้ามดูแค่กล้ามกล้ามใหญ่มาก
ครับผม
ดูกล้ามค่ะใหญ่จริงๆแล้วตรงนี้ล่ะค่ะอร่อยมาก
สนามไหนมีล่าเงินรางวัลบอกเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ก้อยลงทุกสนามที่มีเงินรางวัล
ได้ค่ะกล้ามแดง
เดี๋ยวดำไปเชียร์ด้วย <laughs> ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ เคล็ดลับที่เรายังไม่ได้เปิดเผยในวันนี้แต่ว่าวันที่อบรมที่จะถึงนี้วันที่
ค่ะ
21 พฤษภาคมเราบอกวิธีการที่มาพักกุ้งและให้กุ้งอยู่รวมกันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนี่ยได้อยู่ด้วยได้อย่างวิธีไหน
ค่ะอยู่รวมกันได้โดยไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกว่าต้องใส่ที่หลบ
ด้วยวิธีไหน ครับผม ครับ
นะกุ้งขึ้นมาพักน้ำแล้วจะตีกัน
ครับ
กล้ามจะหักจะเกิดความเสียหาย
ครับ
จะต้องรีบส่งเนี่ยมันไม่จริงค่ะดูเลยเนี่ยเราเลี้ยงเป็นเดือนแล้วค่ะ2 เดือนอยู่20ตัวในที่แคบๆไม่มีทะเลาะกันเลยค่ะ
ครับ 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 วันอบรมมีคำตอบให้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนอื่นครับซึ่งใน วันที่จะเข้าอบรมเนี่ยครับวันที่ทุกคนจะเข้าอบรมเนี่ยจะได้เห็นทุกส่วนที่อาจารย์จะแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นลูกพันธุ์แม่พันธุ์วิธีการคัดพ่อแม่พันธุ์การขยายการดูแลรักษาและการทำให้ไม่เกิดโรคป้องกันทุกอย่างเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปดูตรงส่วนอื่นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ระหว่างเบรกนะคะเวลาผู้มาอบรมเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยเราจะนำท่านมาดูปลากระเบนนะคะเพราะฟาร์มแห่งนี้เนี่ยเป็นฟาร์มผสมผสานเราได้เลี้ยงปลากระเบนด้วยและปลากระเบนของเรานี้นะคะได้ส่งออกอเมริกาเพราะฉะนั้นความเชื่อถือและความน่า หน้าที่จะเป็นของฟาร์มเนี่ยมันจะต้องได้มาตรฐาน ชาวอเมริกาเนี่ยบอกว่าถ้าสมมุติฟาร์มไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะคงไม่เป็นคู่ค้ากับเรา เพราะฉะนั้นเราทำกุ้งของเราก็ต้องได้มาตรฐานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฟาร์มแห่งนี้เรากล้าคุยหรือการันตีได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปลากระเบน ความมีมาตรฐานที่จะต้องส่งออก หรือการเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยได้มาตรฐานค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับพร้อมที่จะมาอบรมกับอาจารย์ก้อยหรือยังครับในวันที่ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับเราจะมีการเปิดอบรมครับการเรียนรู้การศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงและการตลาดผมถามอีกนะครับแล้ว ผู้ที่จะเข้ามาอบรมเขาจะได้อะไรจากการอบรมครั้งนี้บ้างครับอาจารย์
ค่ะทั้งอย่างแรกเลยนะคะ คุณจะได้เพื่อนนะคะ
ครับ
เพราะเราจะมีกลุ่มไลน์คุยกันแชร์ประสบการณ์กัน
ครับ ครับ
นะคะ อย่างที่สองการตลาดเนี่ยทางศูนย์จะเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนการซื้อขายให้คุณ
ครับ ครับ
นะคะ อย่างมีผู้ค้าเข้ามาติดต่อเนี่ยเราจะแจ้งกับลูกศิษย์ก่อนเลย
ครับ
นะคะ ว่าใครมีกุ้งตามขนาดนี้ที่ผู้ค้าเนี่ยติดต่อมาเราก็จะให้สิทธิ์กับลูกศิษย์ก่อนว่ามีก็นำส่งเข้ามาเลย
ครับ
แล้วเราก็ส่งไปยังผู้ค้าค่ะ
ครับในชุดแรกที่มีการอบรมไปแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะมีกลุ่มไลน์ของผู้อบรมรุ่นแรก
ค่ะ
ใช่
ตรงนี้ครับรุ่นแรกเนี่ยเขามีกุ้งกันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อาจารย์
ก็ตอนนี้เนี่ยยังโตไม่ทันเท่าไหร่
ยังโตไม่ทัน <laughs> ตอนนี้ตลาดมาเร็วมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ยังขาดกุ้งที่จะส่งผู้ค้าอยู่เลยแต่
แต่ว่า โอ้โห
ลูกทีมเนี่ยหมายถึงว่าลูกศิษย์เราเนี่ยยังโตไม่ทัน
ยังผลิตไม่ทันเอาพูดง่ายๆคือตอนนี้ตลาดของอาจารย์ก้อยเนี่ยมีรอแล้วผู้ซื้อเนี่ยรอหมดแล้ว
ยังผลิตไม่ทันค่ะ ค่ะ
ในราคาที่เป็นที่ยอมรับของ ตลาดด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
คือว่าถ้ามาเรียนเนี่ยนอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยพอเราไปพัฒนาไปสร้างผลผลิตที่มีจำนวนเนี่ยอาจารย์ก็เหมือนเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีชื่อเสียงใช้คำว่ามีชื่อเสียงเพราะว่าเราออกรายการใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับผม
แล้วกุ้งเรามีคุณภาพ
ครับ
อย่างเพื่อนฝูงหรือว่าผู้ค้าที่เคยมาซื้อเราเนี่ยเกิดความประทับใจและชอบสินค้าของเรา เพราะฉะนั้นเขาจะติดต่อมาบ่อยๆ
ครับ ครับผม
เพราะเขาเชื่อในคุณภาพของเรา
เพราะนั้นปัญหาที่ คนที่เลี้ยงกุ้งก้ามแดงแล้วประสบอยู่นะครับในเรื่องของการตลาดขายไม่ได้ราคาขายไม่ดีครับเรามาศึกษาที่อาจารย์ก้อยก่อนแล้วต่อไปก็มามันเป็นทีมเดียวกันในการสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพแล้วก็ส่งต่อสู่ตลาดในราคาที่คุณพอใจแน่นอนอันนี้คือผู้อบรมจะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะติดต่อยังไงครับผู้อบรมเบอร์อะไรยังไง
ก็ติดต่อมาที่ฟาร์มสวนสุขนะคะเบอร์โทร
ครับผม
0956145936
ตามนี้เลยหรือว่า Facebook ชื่อว่า
Facebook ชื่อว่าฟาร์มสวนสุขค่ะเข้า
ฟาร์มสวนสุขกุ้งก้ามแดงหรือว่าศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงกุ้งก้ามแดงฟาร์มสวนสุข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี 2ชื่อมี2เฟซใช่ไหมครับตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งเฟซและเพจค่ะ เพราะฉะนั้นการซื้อขายกุ้งเนี่ยขออีกนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
การซื้อขายกุ้งเนี่ยถ้าเป็นกุ้งของฟาร์มอื่นเราไม่รับเลย
ครับ
นะคะเพราะว่าเราไม่เชื่อในคุณภาพของเราแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์
ครับผม ครับ
ได้นำกุ้งของเราไปเลี้ยงเราเชื่อมั่นวิธีการเลี้ยงและคุณภาพ
ครับ ก็อยู่ในทีมเรา
ของลูกศิษย์อยู่ในทีมเรา
เราก็สามารถที่จะกล้าการันตีให้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในทีมเราเราไม่กล้าการันตีให้เขา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหามาเนี่ยเราก็จะมีผลกระทบในด้านลบไปด้วยเราก็คิดว่าเราจะช่วยในทีมเราก่อน
ถูกต้องค่ะ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนรักกุ้งหรือคนที่มีประสบปัญหาเรื่องกุ้งก้ามแดงนะครับในเรื่องของตลาดในเรื่องของการเลี้ยงนะครับ ควรจะมาเปิดใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เข้าอบรมกับอาจารย์ก้อยค่าอบรมเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่าอบรมตอนนี้ของเรานะคะในราคา
ครับ
2,000 บาท
ครับผม
นะคะคุณจะได้อาหาร1มื้อ
ครับผม
กับเบรก2เบรกพร้อมได้ชิมกุ้งก้ามแดงว่าเหม็นกลิ่นดินไหมกุ้งคุณภาพค่ะ
ครับ กุ้งนี่คือคนท่านละหนึ่งตัวหรือว่าท่านละ2ตัวครับ
ท่านละ2ตัวค่ะ
ท่านละ2ตัวนะครับตอนนี้นะครับราคากุ้งประมาณเท่าไหร่ครับในตลาดที่ไซส์ประมาณนี้ครับ
โอ้ของเรานี่ให้ทานนี่ประมาณไซส์7 7-8 นิ้วนะคะก็5-7
ครับ
ตัวโลนี่ก็ตกโลละประมาณเกือบถ้าขายในท้องตลาดนะคะ 1,800 ถึง 2,000 บาท
โอ้โหเดี๋ยวเราต้องถามผู้ที่เข้าอบรมรุ่นแรกครับว่าได้ชิมแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
แค่กุ้งก็คุ้มแล้วค่ะ
<laughs> เสียตังค์นี่ค่ากินกุ้งนี่ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับเพราะคนปรุงนี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาเลยเพราะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่เห็นนะครับในโพสต์ของเราที่เพจกุ้งสยามนะครับได้ศึกษาเรื่องของกุ้งก้ามแดงครับมาเข้าอบรมครับแล้วก็ช่วยกันแชร์บอกกันต่อนะครับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะทำอาชีพนี้เป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมเนี่ยก็เข้ามาศึกษาที่อาจารย์ก้อยได้เลยครับตรงนี้เขาเรียกว่ากำแพงแสนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์ก้อยอยู่ตรงนี้เรียกว่ากำแพงแสน
ใช่ค่ะ อยู่ข้างวัดกำแพงแสน
อยู่ข้างวัดกำแพงแสนหาไม่ยากนะครับอย่าไปหาชื่อฟาร์มสวนสุขครับอาจจะหลงได้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าว่าหา
วัด
ว่า
อย่าเชื่อ Google อย่าเชื่อ Google
วัดกำแพงแสน อย่าเชื่อ Google นะครับเพราะ Google อาจจะทำเราหลงแบบอดัมกับลุงตุ้ยมาแล้ว
<laughs>
ให้มาที่วัดกำแพงแสนเนี่ยจะเจอง่ายกว่าเพราะว่าอยู่ก่อนถึงทางเข้าวัดเองไม่ยากนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
21 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 8 โมงเป็นต้นไปนะครับเรามาทำการลงทะเบียนกันก่อนแล้วก็จะมาเริ่มแนะนำตัว
ค่ะเริ่มอบรมกัน
ของ แล้วก็อบรมกันนะครับอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้อาจารย์ก้อยแล้วก็พี่เต็มนะครับแล้วก็อดัมต้องขอลาคนรักกุ้งทั่วประเทศไปก่อนครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ